สวัสดีครับ รายการ COP TV กลับมาพบกับแฟนบอลเพื่อนตำรวจกันอีกครั้ง ในสัปดาห์นี้เราจะพาแฟนบอลไปรู้จักกับคู่ซี้ดาวรุ่งของสโมสรเพื่อนตำรวจกัน นั่นก็คือเจ้าอีฟดูมูโกโก้และวันเฉลิมยิ่งยง ที่ในฤดูกาลนี้ก้าวเข้ามาสู่ทีมชุดใหญ่ของสโมสรอย่างเต็มตัว เดี๋ยวเราไปติดตามทั้งหมดได้ในช่วงของ Kop Talk แต่ช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างของรายการกันก่อนครับ
No ไม่ใช่ No ไม่ใช่โอ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย you want to burn my home?
แต่ว่ายิปน่าจะกินได้ แต่อันนี้ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
ไม่ช่วยไม่กินไม่ช่วยไม่กิน ไม่เข้าใจ
มาติดตามไฮไลท์โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกครับเกมนัดที่ ยี่สิบเอ็ด ของฤดูกาลครับ Air Force Central เอฟ ซี เปิดบ้านพบเพื่อนตำรวจของเราครับวันนี้เพื่อนตำรวจของเราครับมาในชุดสีเหลืองครับ เซนฮาฟตัวใหม่ล่าสุดไพโรโสคำก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริงครับวันนี้ เกมนัดนี้ครับเพื่อนตำรวจไม่มีมิเชลเมอร์ซี่ครับที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บครับแนวรุกก็ยังต้องเป็นธนาชนะบุตรครับสุรชาติสารีพิมพ์แล้วก็มีโนริฮิโร่นิชิครับเป็นตัวทำเกมจังหวะขึ้นเกมมาทางด้านซ้ายแล้วยิงลูกนี้โอ้โหติดบล็อกครับลูกยิงของสุรชาติ โอ้จังหวะลุยไปของธนาครับหักด้วยซ้ายมาช้าจังหวะแรกนี่ไม่โดนโอ้โหนี่ยิงนี่ถ้าไม่ติดนี่ได้ลุ้นประตูเลยครับ จังหวะลุยขึ้นมากดด้วยซ้ายลูกนี้ บอลยังไม่ผ่านมือครับ มาลูกยิงไกลของปกเกล้าครับนี่ผมในตอนนี้เป็นสีเทาแล้วครับเจ้าปกจังหวะเสียบอลของวิสรุตแล้วเสียมาจังหวะแทงไปลูกนี้เจ้าเพียวยังออกมาตัดไว้ได้ครับ รัตนายังออกมาได้เร็วครับ ผ่านไปยี่สิบห้านาทียังศูนย์ศูนย์ นิชิเปิดเข้ามามงเคลียร์ไม่ดี บอลมาเข้าเท้าสุรชาติหยอดลูกนี้แล้วรับไม่อยู่ซ้ำอีกทีนะโอ้โหไม่เข้าครับมา โอ้รังสรรค์เอี่ยมวิโรจน์ครับ โอ้นี่จังหวะตักนี่จะให้เสียบใต้คานแล้วครับโอ้รับไม่อยู่แต่จังหวะที่รังสรรค์เอี่ยมวิโรจน์เนี่ยเข้ามาแล้วช้าไปนิดเดียวครับไม่งั้นแล้วนำแน่ครับ หนึ่งศูนย์ แอร์ฟอร์สมีโอกาสได้ยิงไกลเหมือนกันแต่ก็บอลไม่ตรงกรอบครับอนุสิงห์ราชนะครับ จังหวะลุยขึ้นมาในช่วงท้ายครึ่งแรกครับเซซินันโดครับหยอดไปแล้วอ้าวเรียบร้อยเลยครับทศพลครับ โอ้โหในตามน้ำครับ หนึ่งศูนย์ เลยครับ ก่อนหมดครึ่งแรกครับในช่วงทดเจ็บครับ โอ้พลาดครับจังหวะนี้ดูครับเซซินันโดหยอดมาแล้ว ทศพลตามน้ำรัตนัยนี่พยายามจะพุ่งไปปัดแล้วแต่ไม่ทันครับ จบครึ่งแรกครับ Air Force Central เอฟ ซี นำเพื่อนตำรวจอยู่ หนึ่งศูนย์ ครึ่งหลังครับ โค้ชวังธวัชชัยต้องแก้เกมมาแล้วได้ฟรีคิกจังหวะนี้นิชิปั่นหายเลยครับโอ้โหหนึ่งเท่าแล้วครับตอนนี้ โนริฮิโรนิชิครับวันนี้ถือว่าเจ้าตัวนี่มีโอกาสขึ้นเกมแล้วค่อนข้างจะโดดเด่นเลยครับจังหวะปั่นด้วยขวาครับโอ้โหแล้วเล่นทิศทางครับน้ำหนักนี่กำลังพอดิบพอดี เรียบร้อยอาเลยครับตีเสมอเป็นหนึ่งหนึ่ง โอ้นี่หลงเลยครับ พอตีเสมอได้ได้ใจเลยครับจังหวะลุยของวิสรุตมาลูกนี้ยังออกมาบล็อกไว้ได้ทันเร็วครับวิสรุต จังหวะแหวกขึ้นมาทางซ้ายครับ ปกรณ์เปรมพักเปิดมาแล้วมงชัดชาร์จลูกนี้โอ้โหไม่ถึงครับมา เกือบไปครับจังหวะขึ้นมาทางขวาปกกล้าเปิดไปลูกนี้ก็ต้องปัดทิ้งออกไป โอ้นี่บุกอย่างหนักเลยครับท้ายเกมแต่ Air Force ก็มีโอกาสบ้างครับเปิดมาแล้วมงเช็ดลูกนี้จะซ้ำลูกนี้โอ้โหจังหวะสุดท้ายไม่ได้ครับลีจินโฮ มานี่เกือบไปเหมือนกันครับ เผลอไม่ได้ครับ ดูครับจังหวะเปิดมาแล้วมงย้อนคืนมา นี่ครับ สกัดกันไม่ดีเท่าไหร่แล้วจังหวะสุดท้ายลีจินโฮนี่เหมือนจะจักรยานอากาศนะครับ นิชิครับหักมาลูกนี้ปกรณ์หักมาแล้วยิงจ่อๆติดบล็อกครับเซร์คิโอซัวเรส โอ้โหตัวสำรองที่เพิ่งลงมาครับซัวเรสได้ยิงลูกนี้มาไปติดบล็อก ในช่วงทดเจ็บครับโอ้โหจังหวะเข้าของวุฒิศักดิ์มณีสุขครับเข้าช้าเลยครับลูกนี้ ผู้ตัดสินวิ่งมาไม่รอช้าเลยครับให้ใบแดงแก่เจ้าบอยครับวุฒิศักดิ์มณีสุขครับ เหลือสิบคนครับในช่วงท้ายเกมครับเพื่อนตำรวจจังหวะเข้านี้โอ้โหเข้าหนักจริงครับมา แต่ก็ในช่วงเวลาที่เหลือครับไม่มีใครทำประตูได้เพิ่มครับถึงแม้ว่าในช่วงท้ายเกมเพื่อนตำรวจมีโอกาสอีกทีนึงแต่ว่าจังหวะชาร์จของสุรชาติก็ไม่เป็นประตูครับทำให้จบเกมครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนน จบ ยี่สิบเอ็ด นัดครับ เอส ซี จี เมืองทองนำที่หนึ่งครับสี่สิบสามคะแนนเท่ากับ บี ซี ตามมาด้วยบุรีรัมย์ครับสี่สิบสองคะแนนอยู่อันดับที่สาม ในครึ่งล่างของตารางคะแนนครับ ที โอ ที เอส ซี ครับอันดับสิบเอ็ดส่วนเพื่อนตำรวจครับตอนนี้อยู่อันดับสิบสี่ครับยี่สิบสี่คะแนนตามหลังทีมอันดับสิบเอ็ดอยู่เพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นครับ และโปรแกรมสุดสัปดาห์นี้ครับ Big Match ครับเพื่อนตำรวจเปิดสนามธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับพบกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับวันอาทิตย์ที่หกกรกฎาคมเวลา สองทุ่มตรง ช่วง Third Eye ในสัปดาห์นี้เราพาไปชมภาพหลุดระหว่างทีมงานที่กำลังสัมภาษณ์ความรู้สึกหลังเกมของ The Big สำริดบัณฑิตกฤษดาซึ่งอยู่ๆก็มีใครไม่รู้ครับเดินถอดเสื้อมาแย่งซีนอยู่ข้างหลังโอ้โห นั่นคือกัปตันเก่งสุรชาติสารีพิมพ์นี่เองครับมาดูลีลาท่าทางแกครับแถมชูสามนิ้วซะด้วยโอ้โหสงสัยจะบอกใบ้แน่นอนฮะว่าเกมสุดสัปดาห์นี้สามแต้มแน่นอนใช่ไหมครับกัปตันเก่ง
Pushing yourself to the limit.
Pulling out all the stops.
そして自分を信じること。
Aproveitar as oportunidades.
Muchas horas de entrenamiento.
เพื่อน เติมเต็มเรื่องดีๆให้กับชีวิต เติมให้เต็มคำว่าเพื่อน เบียร์เป็นเหตุทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการกับช่วงของ Cop Talk อย่างที่ได้บอกเอาไว้ในช่วงต้นรายการว่าสัปดาห์นี้เรานัดกับเจ้ากิฟวันเฉลิมยิ่งยงไว้ว่าจะไปบุกห้องของเพื่อนร่วมทีมอย่างอีฟดูมูโกโก้เดี๋ยวไปดูครับว่าบุกถึงห้องอีฟแล้วจะไปทำอะไรกันตามไปดูกันเลยครับ
ได้ข่าวนายผลงานดีอ่ะช่วงนี้อ่ะ เดี๋ยวบุกห้องหน่อยนะ จะดูว่าที่ห้องอ่ะดีเหมือนผลงานหรือเปล่า เดี๋ยวไปหาอีฟกันครับห้องอีฟ อีฟมาแล้วอีฟ
สวัสดีครับ
ไปห้องอีฟครับไปห้องอีฟครับ ไป ชั้นห้าครับชั้นห้าครับผม
This is my room.
กิฟครับเป็นไงครับมาห้องอีฟครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ก็โอเคครับห้องก็ โอเคสะอาดดีครับผมก็เพิ่งมาทำแน่เลยผมว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งทำเมื่อกี้
ยังเนี่ยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ I'm Yves Moukoko. I'm happy to get you in my room. Have good time and funny time with my friend.
Yeah
Wachalem. <laughs>
yeah <laughs>
อีฟอีฟกับวันเฉลิม สนิทกันมานานยัง
Last year last year
It's my partner because we have many funny time last year with Lukisan.
yeah
วันเฉลิมเอ่อ he is funny or drama or
Uh, very funny in training, very laughing, joking, crazy.
<laughs>
<laughs> I like it's
Sure sure sure
it's good partner.
you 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 crazy you crazy I I I know I know
It's very good. Same, no? Same.
yeah <laughs>
<laughs>
อีฟเขาเป็นคนไง
ฮิปอ่า funny funny สนุกสนานเฮฮาครับเขาก็โอเคครับนิสัยก็ ดีครับไม่ไม่ค่อยมีอีโก้อะไรครับ friendly friendly ครับผม
In your free time what what your favorite
Uh, my free time, I I like when I don't have training, I like to ไม่ใช่
อีโก ตลาดไทย ตลาดไทย
ทุกคนอะไรที่ตลาด
อ่า buy buy buy
ไทย ไม่ใช่ไม่ไปตลาดไทยกิน
buy
ข้าวกินข้าวไม่ใช่กินข้าวนี่แค่สอนอะไร
buy food buy food buy อ่า โอเค sometime sometime ตลาดไทย yeah
ไม่ใช่ no sometimes when I have free time I listen music
he he hungry he
music or
go ตลาดไทย
I play game. I have PlayStation, so every time I have PlayStation I play game.
Food
Food?
cooking you like
Yes, sometimes I cooking.
กินอาหารฝีมือของอีฟไหมฮะ
no no <laughs> ยังไม่เคยกินครับไม่เคยกิน
เอาวันนี้ไหนๆก็มาบุกห้องอีฟละให้อีฟทำกับข้าวให้กิฟกินแล้วกิฟก็ทำกับข้าว Thai food ให้อีฟกินแล้วกัน
ก็มีท้องเสียกันบ้างอะ
You will see.
มีท้องเสีย
You will see.
What what menu
I, you know, before when I go training, I have menu, very easy menu, very cooking very fast. Is uh, spaghetti
อ่าฮะ
and egg.
อื ม
It's fry, not cooking. I fry. You im sure. Yeah.
เออ I I make มาม่าครับ with you
Mama.
มาม่าครับ โอ เค sure
Oh, mama, easy, easy, very easy. I have mama. <laughs>
เอาละครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสปาเกตตี้ไข่ฝีมือของเจ้าอีฟเนี่ยจะทำยากง่ายขนาดไหน และหน้าตาจะเป็นยังไงกันบ้าง
เออกิฟครับได้ข่าวว่าตอนสมัยอยู่ลูกอีสานนี่จะมีคนสอนภาษาไทยให้กับอีฟบ่อยๆทำเลย
ใช่ใช่ ส่วนมากจะสอนแบบก็พูดอะไรเงี้ยคำด่าอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายมันก็มาด่าพวกผมกันเองทีนี้
Who who teach who teach you
นี่
no no no
have a keep Pino, very bad teacher. Only teach me a sad. Bad thing, ไม่ดี <laughs>
คิดว่าไหวไหมกิฟอาหารวันนี้
So I think
ผมว่ามันอะไหวแต่ผมมันไม่น่าจะไหว กินโอเค เฮ้ยอันตรายไม่เอาไม่เอา
You know. <laughs> Okay, I take one tomato inside. I need only tomato.
เห็นไหม
Tomato.
No ไม่ใช่ No ไม่ใช่โอ้ยโอ้ย
อ่า music you listen Thai music?
Every music I listen.
อ่า
Cameroon music, African music, Thailand music. I listen Thailand
Dancing, dancing, dancing show.
You want to see me dancing?
Listen music.
ไม่ใช่ I ไม่เมา
อ่า
I want to เมาเมา I dancing.
โอเค
You same, you same. I like Body Slam.
Body Slam.
Yeah, every time and Crash.
What what song?
Only.
What song?
I don't know song. I only listening. ไม่เข้าใจ
โอ้โห นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย ฟัง Body Slam แถมยังร้องคลอได้แบบถูกเป๊ะอีกด้วย สมแล้วครับที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Body Slam
กิฟเคยไปเที่ยวกับอีฟหรือแบบหลาย ๆ คนแบบนอกสนามอะไรเงี้ย
ก็เคยไปแต่ไปกินกันเหมือนแบบเลี้ยงเลี้ยงปิดเล็กอะไรเงี้ยครับปิดเล็กอะไรเงี้ยไปก็ส่วนมากเขากินแบบผสมโค้กอะไรเงี้ยครับ
เคยเห็นแฟนอีฟไหม
Change change every day.
ไม่ใช่ In Rangsit,
อ่า
Rangsit not uh, same like Bangkok.
อ่าฮะ
You know, in Bangkok, have many lady speak English.
อ่า
Not same in in Rangsit. Same like Bangkan, nobody speak English to Bangkan. Everybody put Thai. อะไร
You speak ไทยได้
นิดหน่อย
เออ
I now I speak little bit.
เยอะเยอะแล้วเดี๋ยวนี้เยอะแล้ว
I'm okay. หิวข้าวใช่ไหมเออหิวพูดมาก
อังกี้อังกี้
ไปนอนเดี๋ยวเดี๋ยวไปนอน
นี่เปิดเปิดประตูได้ไหม
ชัวร์นะเพื่อน
ชัวร์
เป็นไงครับกิฟโอเคไหม
โอเคเลยผมว่าแต่ถ้าเจอผัดกะเพราผมก็น่าจะเรียบร้อยอ่ะเออเออ
ไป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 
เฮ้ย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 
Professional.
Professional because every day I do this. <laughs> You know, very easy. Finish. Easy to cooking.
Okay.
Very easy.
Finish.
Five minutes. Finish. Sure. This is uh, omelette.
To Cameroon.
What what favorite in Thai food?
Thai food Thai food อะไรอยู่อะไรอยู่อะไร
Thai food? เอ่อ อะไรกะเพราหมู
นี่ไง
ก็บะหมู
กะเพราหมูกะเพราไก่ไก่เจียว
กะเพราหมู นี่กะเพราไก่เราทำให้กินเลย
ชัว ต้มยำกุ้งอยู่ cooking ต้มยำ
ส้มตำส้มตำ
อะไรส้มตำเผ็ดมาก
อะไรอะไร ลาบลาบลาบ
You do ต้มยำ for me.
ไอ้ no not make
ไม่ ไหว
no sure no sure no sure
เป็นอันว่าเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสปาเกตตี้ไข่ที่เจ้าตัวบอกว่าเป็นเคล็ดลับในการเสริมสร้างพลังงานได้อย่างดี เดี๋ยวช่วงหน้าครับมาติดตามอาหารไทยยอดนิยมจากฝีมือของเจ้ากิฟวันเฉลิมยิ่งยงกันบ้างว่าจะหน้าตาดีขนาดไหนช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ครับ ช่วงสุดท้ายของรายการกับการบุกห้องพักส่วนตัวของอีฟดูมูโกโก้และการทำอาหารให้รับประทานกันจากคิวของอีฟไปแล้วช่วงนี้มาถึงเวลาการโชว์ทำอาหารไทยของเจ้ากิฟกันบ้างกับเมนูอาหารไทยที่อีฟชื่นชอบมากๆนั่นก็คือกระเพราหมูนั่นเอง
เราเริ่มจากอะไรก่อนครับกิฟ
เดี๋ยวเอาพริกมา แบบตำให้มันนั่นหน่อยครับ ไม่ต้องละเอียดมากนี่
นี่คือทำบ่อยใช่ไหม
เหมือนเป็น มึงกินเผ็ดได้อะ
เป็ดกินกินชัว
โอเคเผ็ดเผ็ดหมดเลยนี่
เออ
หมด
โอ้กินเผ็ดได้
เออ
ชัวร์
เออ ชัวร์
ชัวร์โอเค
กิน เฮ้ย เฮ้ย you want to burn my room?
ครับเอาพริกกับกระเทียมลงไปครับ ชัวร์ยิบเออ แล้วก็มนุษย์ครับ
คนครับ
เอาคนครับ
Little little โอเค
Hey, วันเฉลิม
เค็มเค็มยิบชัวร์
Oh, sure, sure. <laughs> Sugar?
ชูการชูการ
Huh?
กินหวานไหม
อืม นิ่งหน่อย
อืม
เออ
อ๋อมันจะเล็กตามมานี่ครับเวลาหมดเราเสร็จแล้วมันจะเล็กครับ เนี่ยมันจะใหญ่ก่อนนะครับตอนแรกแล้วเสร็จแล้วมันจะเล็กเล็กค่อยๆเล็กครับ ตามสภาพ ปิดนะโค้ดโค้ดเนี่ย
Finish?
finish finish
อืม
เฮ้ยชัวร์
It's okay, yeah. Mm. Good, good, good.
นี่ข้าวครับผมหุงมาจากบ้าน
Go.
มันยังไม่สุกเลย วันนี้ บางอันไม่สุกนะนิดเนี่ย
เป็นไงครับ
วัดชาเลม
กะเพราหมูไก่
เออ
ชัวร์ชัวร์
ท้องเสียชัวร์
Good good
แต่ยิบน่าจะกินได้
กินชัวร์
แต่อันนี้ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
ไม่ช่วยไม่กินไม่ช่วยไม่กิน
กิน
กินสองคน
ชัวร์ชัวร์ มั่นใจมั่นใจ
I test นิดหน่อย
โอเค
หมดหมดหมด
อะไรหมดอะไรหมด
แม่มาลุ้นกันนะฮะว่าสุดท้ายอีฟจะกล้าทานกระเพราหมูไก่ฝีมือของเจ้ากิฟหรือไม่ เพราะเจ้าตัวยังไม่แน่ใจกับผลงานที่ตัวเองทำซะเลย
กิฟเดี๋ยวให้อีฟลองก่อน
I test first.
Yes เออ
no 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 เดี๋ยวมันเสียรสชาติ
อะไร no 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 อะไร no no no
เสียรสชาติ ไม่เชื่ออีกอะ
นิ่งหน่อยนิ่งหน่อยเออชัวร์
โอเคโอเค
เออ
มันเสียรสชาตินะแม่อีฟ
I don't know what Chalem cooking. ทุกวันไปกินออกอยู่ cooking กะเพรา
Same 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 same
อืม
ฮะ
อร่อย
เออผมบอกแล้วอีฟ
สุดยอด
บอกแล้ว ต่อต่อไปสปาเกตตี้ไข่ของอีฟครับ
เออ
เดี๋ยวรู้ ปรุงรสมั้งเนี่ย มึงกินคนเดียว จืดมันจืด
อะไร
มันจืด
ไม่อร่อย
โอเคมันโอเคแต่แบบ เอ่อ อะไร
ต้องมีซอสนะ
อ่าต้องแบบซอสซอส
นี่
no no ไอ
You don't like?
ยาก
อ่า
โอเคโอเคแต่มันโอเค
But I put นิดหน่อย because if I put มาก you say โอ้ ไม่กินไม่อร่อยไม่อร่อย I know, that's why I put little. Sure.
ชัวร์ชัวร์ชัวร์โอเค แลกกันไหม
Can Hey, you test your food test.
No no ไม่มั่นใจ
อาหารของอีฟเป็นไงบ้างครับกิฟ
ผมคิดว่าโอเคครับมันเหมือนแบบอาหารแบบทำเพื่อแบบของเขาอะไรเงี้ยเราแบบถ้าเรามากินเราคนไทยอะไรเงี้ยมัน
ชิน
ใครใช่อาจจะแบบ มันเหมือนมันจืดแต่ผมแบบผมชอบกินแบบมีรสชาติหน่อยอะไรเงี้ยแต่มันคือถ้าแบบถือว่าเป็นงานของเขาก็คือโอเคครับผมอะไรนะพี่
อร่อยอร่อยอร่อยร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อย
อาลีสา
No, good, good, good.
อาลีอาลี
Hey, you surprise me.
เฮ้ย
I don't know you know cooking.
จบ
เอาละครับเราได้เห็นกันแล้วนะครับว่าฝีไม้ลายมือในการทำอาหารของทั้งคู่เป็นอย่างไร รวมทั้งการใช้ชีวิตของอีฟในเมืองไทยเป็นยังไงบ้างปรับตัวได้ดีขนาดไหนและเราก็หวังครับว่าทั้งคู่จะเป็นกำลังหลักให้กับเพื่อนตำรวจต่อไปในอนาคตและช่วงต่อไปครับกับช่วงของ Quiz and Answer กับคำถามจากแฟนบอลในเพจของสโมสรที่ส่งตรงถึงนักเตะขวัญใจของพวกเขาคำถามและคำตอบจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ คำถามแรกครับคุณกบชัยรัตน์วิริยะธรรมเจริญครับถามกัปตันเก่งสุรชาติสารีพิมพ์ว่ากองหลังคนไหนที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยเจอมา
น่าจะเป็น ดี วาย แข็งแกร่งหรือโหดผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมไปโดนโหม่งที่ โหม่งเข้าขมับน่าจะด้านด้านซ้ายแล้วก็ หลับกลางอากาศ ก็ ทุกวันนี้มันยังภาพติดตาผมเวลาขึ้นโหม่งผมยังรู้สึกแบบว่า ยังยังพะวงคือต่างคนต่างโหม่งเขาก็ไม่ได้แกล้งเราอะฮะ แต่ว่าผมไปดูภาพไฮไลท์ก็คือหลับกลางอากาศลงมาดีดีที่ว่าเรายังลงแบบ ยังไม่ไม่ได้เอาหัวลงหรือว่าแขนลงผิดหักอะไรเงี้ยก็คือพับลง ก็ก็ดีเห็นสปิริตเพื่อนหลายคนลงเอ่อเข้ามาช่วย
คำถามสุดท้ายครับจากคุณนวพลถามเจ้าปกเกล้าครับว่าอะไรดลบันดาลให้ทำผมแบบนี้
อ่าปีนี้จะทำครบเจ็ดสีเจ็ดวันหรือเปล่า
ก็มีความเป็นไปได้ครับ <laughs> ก็ก็ก็ผมจริง ๆ แล้วผมที่ผมทำสีทองก็คือจริง ๆ ผมอยากได้สีนี้มากกว่าครับผม
อ๋อ
ก็ตอนนี้ก็เลยเพิ่งเพิ่งทำติดครับผม
ตอนนั้นติดสี
ครับผม
หนวดล่ะหนวดเรา
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปตัดครับตัดออก <laughs>
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ COP TV ในสัปดาห์นี้ อย่าลืมครับวันอาทิตย์นี้ครับ ยี่สิบนาฬิกาเพื่อนตำรวจของเรามีโปรแกรมต้องลงสนามพบกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดมาชมมาเชียร์ให้กำลังใจกันเยอะๆครับเพื่อสามคะแนนที่สำคัญของพวกเราสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วครับพวกเราขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ